สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็มาหาเห็ดกันตามเคยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า เดินหาก่อน วันนี้เราก็เดินมาป่าเดิมจ้ะ แต่มันก็มีบริเวณกว้างอะเดินหาไปเรื่อยๆ บางทีก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง เจอเห็ดกินได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยจ้ะ ไปดูกันเลยจ้ะ ไม่รู้จัก อันนี้เห็ด
ฮะ
ไม่รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้ เห็นแล้ว โอ้มีลูกน้อยด้วย โอ้ย ปุ๊ปุ๊ เดี๋ยวเราออกจากป่านี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปดูป่าอื่นก่อน
เนี่ย ปั่นจักรยานไปผ่านเฉยเลย โอ้ยช่างว่างามหลาย ปกปกปก อันนี้แผนกตัด ปัว พุ่นนะ อุ้ย อุ้ย ดังกรวบกรวบกรวบเลยอ่ะ เห็ดแดงก็มาก โอ้ย งามงาม แข็งเป๊ก โอ้ย เห็นแต่รอย เอ้า ได้อยู่ โอ้ย alt und alt เอาไว้พี่นา ไว้ทำแนว นี่ ว้าว เห็น ดูว่ารอยเขาตัดขาน่ะ โอ้ยใหญ่มากเลย เห็ดตรงมากแน่เลยป่านี่ นี่ไง เราก็ได้คือกัน โอ้โห เหี้ย นั่นน่ะนะดอกเห็ดล่ม
เดี๋ยวเราออกจากป่านี่ เดี๋ยวเราไปดูเห็ดผึ้งเนยก่อน จะมีไหมวันนี้
กินอร่อย อยู่เป็นหมู่ๆแบบนี้แหละ เอาไปลอกหนัง ตรงหัวมันออก แล้วก็ไป อุ่นไปร้อนร้อนอ่ะ ไปต้ม <laughs> โอ้ยมันเพลิน